แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะ คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนน วุฒิสภาร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมเร่งขับเคลื่อนพื้นที่เฝ้าระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนเชิงรุกที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่ห้องประชุมพระธาตุขามแก่น ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย สมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนน พร้อมคณะอนุกรรมการการศึกษาเสนอแนะแนวทาง ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน วุฒิสภา ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานลงอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดขอนแก่น พร้อมติดตามกลไกการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน และระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายยุทธพรพิรุณสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัย ผู้เชี่ยวชาญในคณะที่ปรึกษาขององค์การอนามัยโลก ด้านการป้องกันการบาดเจ็บ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟัง และรายงานผลการดำเนินการด้านการป้องกันอุบัติเหตุของจังหวัดขอนแก่น
นายยุทธพรพิรุณสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้บอกว่าจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่หกของภาคอีสานค่ะมีจำนวนประชากรประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเป็นศูนย์กลางภาคอีสานโดยมีเส้นทางคมนาคมสายหลักสองสายที่ตัดกันค่ะคือถนนมิตรภาพหรือว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองตัดกับทางหลวงที่มีหมายเลขสองสองจังหวัดขอนแก่นเติบโตถือว่าเป็นเมืองอย่างรวดเร็วนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาภายในเมืองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรที่หนาแน่นสถานการณ์ปัญหาด้านการจราจรที่ยังพบอยู่ในปัจจุบันค่ะก็คือประชาชนสามารถใช้รถใช้ถนนเดินทางสัญจรผ่านจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นจำนวนมากค่ะทั้งช่วงเทศกาลสำคัญแต่ช่วงเวลาปกติมีปริมาณรถผ่านจำนวนมากขึ้นทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้นค่ะคณะอนุกรรมการจังหวัดขอนแก่นก็ได้กำหนดเป็นนโยบายเรื่องความปลอดภัย สามร้อยหกสิบห้า วัน คือมีการดำเนินการขับเคลื่อนอย่างจริงจังตลอดทั้งปี เช่นการจับมากตายน้อย
อืม
การวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงต่างๆ การพยายามรณรงค์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ขับขี่ให้มีวินัยจราจรป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ด้วยค่ะ
นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยสมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนก็ได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็เพื่อรับฟังแนวทางการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนของจังหวัดขอนแก่นค่ะรวมถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะเพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนกลางในการร่วมกันแก้ปัญหาและสนับสนุนการดำเนินงานอีกทางหนึ่งด้วยค่ะพร้อมกับเน้นย้ำนะคะว่าหน่วยงานต่างๆในจังหวัดขอนแก่นก็ยังพบนะคะว่าจังหวัดขอนแก่นยังคงมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนอยู่ในเกณฑ์ที่สูงค่ะเฉลี่ยแล้วนะคะจะมีผู้เสียชีวิตทุกวันนะคะวันละหนึ่งราย
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก เมื่อไปเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่กิ๊ก
ค่ะ
จังหวัดขอนแก่นยังคงมีสถิติกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกค่ะ ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบล ต้องปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็ง เรื่องการค้นหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในแต่ละพื้นที่ และสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาและสาเหตุให้ตรงจุดบนท้องถนนได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
ส่วนสาเหตุหลักๆของจังหวัดขอนแก่นที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะพี่กิ๊ก
อืม
แล้วก็ปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ขับรถนะคะ มาเป็นอันดับที่สองค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสองสาเหตุนี้นะคะ จะต้องบังคับใช้กฎหมาย การตรวจจับความเร็ว การตั้งด่านตรวจ เมาแล้วขับ ก็จะเป็นมาตรการที่ใช้ลดอุบัติเหตุ ควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์รณรงค์ เพื่อความตระหนักรู้ในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นบนท้องถนน และลดการใช้ความเร็ว รวมถึงการดื่มไม่ขับค่ะ เราไปฟังเสียงคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยกันค่ะ
ขอนแก่นยังมีสถิติกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็คือหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตั้งแต่ศูนย์ถนนระดับจังหวัด ศูนย์ถนนระดับอำเภอย่อยไปถึงศูนย์ถนนระดับตำบล คงจะต้อง ทำงานให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นโดยเฉพาะ เรื่องของการค้นหาสาเหตุ ของการเกิดอุบัติเหตุในแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไขปัญหาที่เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับ อย่างรวดเร็ว ซึ่งบนข้อมูลที่เราได้มานั้นเนี่ยสาเหตุหลักของ การเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนของจังหวัดขอนแก่นนั้นก็ไม่ได้ต่างกับสาเหตุอื่นๆสาเหตุของจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยก็คือ ปัญหาเรื่องความเร็ว มาอันดับที่หนึ่งแล้วก็ปัญหาเรื่องการดื่มขับมาเป็นอันดับที่สองนะครับเพราะฉะนั้นสองสาเหตุนี้คงจะต้องใช้ มาตรการในทางกฎหมาย ในการบังคับใช้กฎหมายก็คือการตรวจจับความเร็ว นะครับการตั้งด่านตรวจเรื่องของการเมาแล้วขับนะครับ